สามารถนิ่งครับ แหมแฟนฝรั่งเศสกรี๊ดเลยครับมีจระเข้ฟาดหางเมื่อสักครู่นี้
Comment il a pu esquiver
แต่ว่าจระเข้ไม่โดนเพราะสามารถนั้นไม่เข้าเอาแล้วครับโดนขวาทีหนึ่งถอยมาเหมือนกัน
en restant aussi
ชกใช้ได้เลยนะครับมูรัตโกเมตนี่แหมถีบใช้ได้อีกครับ เป็นมวยซ้าย
J'ai un Mourad Commerce arrivé
โดนแข้งขวาทีหนึ่ง
en sueur
เจาะยาง สามารถจะฟันศอก
sur le ring. C'est vrai que Samat
นานๆจะเห็นสามารถชกมวยไทยแล้วเป็นฝ่ายเดินนะครับ
concentré.
ธรรมดานั้นเป็นมวยจังหวะฝีมือโดนรวบข้างล่าง แทงทีหนึ่งเอาละครับแหมเน้นเข่าครับฟันศอกด้วยทุกอย่างชกแบบมวยไทยครับ ไม่มีข้อห้ามเรื่องจับเข่าหรือฟันศอก
C'est quand même le retour à la boxe thaï.
กติกามวยไทยทุกประการ
Payakaroon n'a pas fait un combat de boxe thaï.
แม่สามารถเดินนิ่งครับ เดินแบบเน้นเลยครับ
Et Jean-Paul vous l'a dit, qui a
ขยับขยับเข้าไปเอาวางซ้ายนิ่มๆไปที หนึ่งไม่รุนแรง
été champion du monde W B C des super coqs en boxe anglaise, c'était en mille neuf cent quatre-vingt-dix,
โคเมตพยายามยิงขวาแต่ยังไม่เข้า
et qui avait perdu ce titre face à Jeff Fenech. Alors si vous connaissez également
เขี่ยข้างล่างที
bien la boxe anglaise, eh bien Jeff Fenech,
หนึ่ง ดึงนิ่งๆครับดึงแล้วทำเมินทำเฉยครับ
grand boxeur,
ไม่ตกใจเลยสามารถ
il a mis un terme à sa carrière très récemment.
นี่ แชมป์มวยไทยเข็มขัดสี่เส้นสี่รุ่นครับไม่ใช่ธรรมดาครับสามารถ ใกล้จะหมดยกที่หนึ่งครับเหลืออีกสามวินาที
Comeback de Samat Payakaroon, eh bien, il faut s'en apercevoir immédiatement.
แต่กราด ข้างล่างสักทีหนึ่ง หมด ยก
Ce n'est pas pour faire de la figuration, c'est bel et bien
ผู้ชม ปรบมือไม่ทราบว่า
le grand guerrier qui est revenu sur le ring.
ปรบมือให้สามารถหรือว่าปรบมือให้โคเมตนะ ครับ
Grand guerrier.
พี่เลี้ยงก็สองคนครับคุณ อายีนี่เป็นผู้สื่อข่าวพิเศษนะครับแหมลูกนี้ครับสามารถนิ่งครับกล้องฝรั่งนี่ชอบมากผมแหมหลบเท้านี่นิ่งเหลือเกินดูครับ ดูจระเข้ฟาดหางครับ สามารถนิ่งครับแหมฝรั่งนี่ทึ่งมากครับบอกว่าแหมไม่ตกใจเลย นี่ครับ